แล้ววันนี้ครับผมจะมาแจกสูตรผัดไทยสูตรของผมนะครับทำง่ายด้วยอร่อยด้วยไปดูกันเลยครับ ส่วนซอสผัดไทยวันนี้นะครับสำคัญคือต้องมีน้ำมะขามที่ดีครับน้ำมะขามเปียกเข้มข้นน้องพรครับข้อดีของเขาคือสดใหม่ทำจากมะขามแท้ๆสะดวกใช้มากครับผมเองก็ยังใช้เลยครับแต่ขาดไม่ได้ครับถ้าไม่มีน้ำปลาตาหอยหลอดน้ำปลานะครับผลิตจากปลาไส้ตันปราศจากผงชูรสและสารกันบูดถ้าอยากได้รสชาติแบบที่เชฟคิดมาครับต้องเป็น2ตัวนี้เท่านั้นครับเรามาเริ่มทำซอสกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับน้ำมะขามเปียกน้องพรทำให้เราได้น้ำมะขามที่ดีแล้วก็ความเปรี้ยวคงที่นะครับตามด้วยน้ำปลานะครับตาหอยหลอด เคี่ยวให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับตอนทำซอสนะครับเราจะใช้ไฟกลางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะไหม้ครับ น้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเราจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเพื่อให้ตัวที่เป็นน้ำมะขามนะครับใสขึ้น ตอนนี้ซอสเราได้ที่แล้วนะครับก็มีความใสขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำผัดไทยกัน เดี๋ยวเราจะมาผัดไทยกันเลยนะครับเทคนิคเวลาผัดไทยนะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟกลางเนี่ยเราก็จะทำให้ตัวเส้นเนี่ยครับมีความสุกกำลังดีครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปก่อน เต้าหู้ไปก่อนครับเหมือนเราทอดตัวเต้าหู้ไปเลยในตัวนะครับ พอเต้าหู้เนี่ยเริ่มได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวที่เป็นหอมแดงลงไปก่อนผัดหอมแดงให้หอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เส้นลงไปเส้นผัดไทยนะครับตัวนี้เป็นเส้นจันทร์เราต้องแช่น้ำไปก่อนเพื่อให้เขาสุกเร็วขึ้นนะครับเวลาผัดไทยครับก็คือเราจะไม่เอาตัวตะหลิวนะครับไปจิ้มตัวเส้นแล้วเส้นมันจะเละครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตามด้วยกุ้งแห้งที่เราเตรียมไว้เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ สำคัญของเราเลยก็คือซอสผัดไทยที่เราทำไว้ แล้วคนเขาให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยมันกุ้งเสวยครับแล้วก็ไข่นะครับ เราจะใส่ไข่ไว้ตรงฝั่งนี้แยกกับเส้นนะครับ เราจะโกยตัวเส้นนะครับเข้ามาทับตัวที่เป็นผักแล้วค่อยยีเขาเพื่อให้ตัวที่เป็นถั่วงอกกับใบกุ้ยช่ายครับสุกครับ นี่แหละครับมันง่ายมากเลยถ้าเราเตรียมซอสไปก่อนแล้วก็สามารถทำเมนูอร่อยๆแบบนี้ได้ครับ เราก็จะมาเริ่มฉากุ้งกันเลยนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เราก็ฉากุ้งเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้กุ้งก็จะเด้งครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดจานกันเลยนะครับ สำคัญนะครับเราอย่าลืมราดซอสมะขามที่เราทำนะครับ เราก็ตกแต่งตามชอบนะครับ สูตรนี้เชฟการันตีนะครับลองนำไปใช้กันได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าอยากได้รสชาติที่ดีต้องน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตาน้องพรและน้ำปลาตาหอยหลอดนะครับลองไปทำกันดูนะครับ